อัปเดตเรื่องน่ารู้ วันนี้นำเสนอเรื่อง กลยุทธ์โซเชียลมีเดียสำหรับธุรกิจบริการปี 2025 สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 081-430-1170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด วันนี้นำเสนอสรุปการบรรยายของ Gary Vaynerchuk ในหัวข้อ Complete Social Media Marketing Strategy for 2025 ซึ่งมุ่งเน้นไปที่ความจำเป็นเร่งด่วนสำหรับธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ธุรกิจในอุตสาหกรรมบริการถึงบ้าน Home Service Industry ที่จะต้องปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในพฤติกรรมของผู้บริโภค และความสำคัญที่เพิ่มขึ้นของโซเชียลมีเดียและโมเดล Thank You Economy เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราหยิบ keynote ของ Gary V มาคุยกันเรื่องกลยุทธ์โซเชียลมีเดียสำหรับปี 2025
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนว่ากำลังจะมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะในโลกโซเชียล
ครับเขาบอกว่ามีโอกาสใหม่ๆ ให้ธุรกิจคว้าไว้ด้วย วันนี้เราเลยจะมาลองแกะดูว่าหัวใจสำคัญมันคืออะไร แล้วธุรกิจจะปรับตัวยังไงดี
ได้เลยค่ะ เรื่องแรกที่เขาเน้นมาก ๆ เลยคือการเปลี่ยนแปลงจากที่เราเคยให้ความสำคัญกับจำนวนผู้ติดตามอะค่ะ
ครับครับ follower เยอะๆ นี่คือเป้าหมายหลักสมัยก่อนเลย
ใช่ค่ะ แต่ตอนเนี้ยมันกำลังเปลี่ยนไปเน้นที่ความสนใจหรือที่เขาเรียกว่า interest graph มากขึ้น
Interest Graph อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ มันคือยังไง
คืออัลกอริทึมเดี๋ยวนี้มันเก่งขึ้นมากค่ะ มันจะพยายามส่งคอนเทนต์ให้เราเห็น โดยดูว่าเราสนใจเรื่องอะไรจริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าเราตามเพื่อนคนไหน หรือไลค์เพจอะไรไว้สำคัญมาก มันหมายความว่า
หมายความว่าถ้าคอนเทนต์เราดีจริง มีประโยชน์ คนที่สนใจเรื่องนั้นก็มีโอกาสเห็น แม้จะไม่เคยรู้จักเรามาก่อน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นี่คือโอกาสมหาศาลเลยนะ โดยเฉพาะกับธุรกิจเล็ก ๆ หรือธุรกิจในท้องถิ่น ที่เมื่อก่อนอาจจะเสียเปรียบเรื่องการปั้น follower สู้แบรนด์ใหญ่
โห น่าสนใจมากครับ และทีนี้คำถามคือ แล้วเราต้องสร้างคอนเทนต์แบบไหนล่ะครับ จึงจะไปเข้าตาอัลกอริทึมแบบใหม่นี้
ๆ Gary V เขาเน้นเลยค่ะว่า ต้องสร้างคอนเทนต์ใหม่ สดๆ ร้อนๆ ทุกวัน อย่างน้อยวันละ 1-2 ชิ้น
ฮะ ทุกวันเลยเหรอครับ ฟังดูเหนื่อยเหมือนกันนะ แล้วจะเอาอะไรมาโพสต์ทุกวันล่ะครับเนี่ย
อืม จริง ๆ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ปริมาณอย่างเดียวนะคะ แต่คือการให้คุณค่า แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้คนจำเราได้ก่อน ไม่ใช่เน้นขายของจ๋าๆตั้งแต่แรก เช่นอาจจะทำวิดีโอสั้นๆ สอนแก้ปัญหาง่ายๆ ที่ลูกค้าเราเจอบ่อยๆ แบบว่าให้ความรู้ฟรีไปเลย
อ๋อ เหมือนช่วยเขาก่อน
ใช่ค่ะ หรือแบ่งปันเคล็ดลับในวงการที่เราถนัด หรือแม้กระทั่งทำคอนเทนต์เรื่องที่เราสนใจส่วนตัวก็ได้นะคะ เช่น ชอบทำอาหาร ชอบตีกอล์ฟ
เอ๊ะ แล้วมันจะเกี่ยวกับธุรกิจได้ยังไงครับ
ก็เราอาจจะเชื่อมโยงตอนท้ายหรือใส่ไว้ใน bio ค่ะ หรืออีกแบบคือรีวิวธุรกิจที่เราไปใช้บริการหรือไปทำงานให้เขามา เช่นไปติดตั้งระบบให้ร้านพิซซ่า ก็อาจจะรีวิวร้านเขาไปเลย สร้าง connection ไปในตัว
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเน้นสร้างตัวตน ให้ความรู้ สร้างความน่าเชื่อถือก่อน แล้วเรื่องการใช้เงินล่ะครับ พวกโฆษณา ads เนี่ย ต้องทำยังไง
อันนี้ก็มีโมเดลที่น่าสนใจค่ะ คือเขาแนะนำให้เริ่มจากโพสต์แบบออร์แกนิกไปก่อนเรื่อยๆ ไม่ต้องเสียเงิน
ครับ โพสต์ฟรีไปเรื่อย
ใช่ค่ะ แล้วคอยสังเกตดูว่ามีโพสต์ไหนที่ยอดวิวมันพุ่งกว่าปกติมากๆไหม เช่น ปกติได้หลักสิบหลักร้อย อยู่ๆมีอันนึงได้เป็นพันเป็นหมื่น
อืมอืมสังเกตอันที่มันปังกว่าเพื่อน
ถูกต้องค่ะ พอเจออันที่ปังแล้วเนี่ย แสดงว่าคอนเทนต์นั้นมันดีในสายตาอัลกอริทึมและคนดูจริง ๆ ค่อยเอาอันนั้นล่ะค่ะ
ค่อยเอาไปยิง ad
ใช่ค่ะ เอาไปยิง ad เลย โดยเฉพาะบน Facebook ที่เขาบอกว่า work มากกับการทำโฆษณาแบบเจาะจงพื้นที่ ให้เรากำหนดเป้าหมายเป็นคนในรัศมีใกล้ๆธุรกิจเราพอ เช่น 10-15 ไมล์
อ๋อ เหมือนเอาผลลัพธ์ออร์แกนิกมายืนยันก่อนว่าคอนเทนต์นี้มันน่าลงทุนนะ ช่วยลดความเสี่ยงไปเยอะเลย โดยเฉพาะธุรกิจเล็ก ๆ ที่งบอาจจะไม่ได้เยอะมาก
ใช่เลยค่ะ เพราะค่าโฆษณาในพื้นที่แคบๆ แบบนี้มักจะไม่แพงมากด้วย ก็เข้าถึงคนแถวนั้นได้ดีเลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่แกรี่วีเตือนไว้เหมือนกันนะคะ เรื่องนี้ออกจะน่ากังวลนิดหน่อย
เรื่องอะไรเหรอครับ
เรื่อง Google Search ค่ะ เขาเชื่อว่าพฤติกรรมการค้นหาข้อมูลแบบเดิมๆ ที่เราเข้า Google เนี่ยกำลังจะถูกแทนที่เร็วมากๆ ด้วยพวก AI อย่าง ChatGPT
โห จริงเหรอครับ หมายความว่าไงครับ
ก็หมายความว่าธุรกิจที่พึ่งพารายได้จาก Google Ads เยอะๆ เนี่ยอาจจะเจอปัญหาใหญ่ได้ในอนาคตอันใกล้นี้
อ้าว แล้วถ้าคนไม่ search Google แล้วทางออกคืออะไรล่ะครับ
ทางออกที่เขาแนะนำก็คือต้องรีบสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่งผ่านโซเชียลมีเดียตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะทำให้คนรู้จักชื่อธุรกิจเราจำเราได้โดยตรง
อ๋อ คือทำให้คนนึกถึงเราเลย ไม่ต้องรอไปเจอใน Google Search หรือรอให้ AI แนะนำ ซึ่งอาจจะแนะนำคู่แข่งเราก็ได้
ถูกต้องค่ะ ต้องทำให้แบรนด์เราเป็นที่รู้จักเป็น top of mind ให้ได้ ก่อนที่เทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนวิธีที่ลูกค้าหาเราไปเลย
ฟังดูท้าทายแต่ก็สมเหตุสมผลมากครับในยุคนี้ แล้วนอกจากการลุยโซเชียลมีเดียเต็มตัวแบบนี้แล้ว มีแนวทางอื่นอีกไหมครับที่เขาพูดถึง
มีอีกแนวทางค่ะ ซึ่งอาจจะดูสวนทางนิด ๆ แต่เขาก็ยังเชื่อว่าสำคัญมาก คือการกลับไปดูแลลูกค้าเก่าของเราให้ดีมากๆ
ลูกค้าเก่า
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าแนวคิด Thank you Economy หรือเศรษฐกิจแห่งการขอบคุณ
โอ้โห ชื่อน่าสนใจครับ Thank you Economy มันคือยังไงครับ
คือการกลับไปสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง จริงใจกับลูกค้าเดิมค่ะ เช่นอาจจะลองโทรไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ หลังเขาใช้บริการเราไปสักพัก หรือถ้าเรารู้ว่าเขาชอบอะไรเป็นพิเศษ ก็อาจจะส่งของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ที่เกี่ยวกับความสนใจเขาไปให้
เหมือนกลับไปเน้นความสัมพันธ์แบบคนกับคนมากขึ้น
ใช่ค่ะ ในยุคที่ทุกอย่างมันเร็วมันฉาบฉวยการแสดงความใส่ใจแบบนี้ล่ะค่ะ ที่อาจจะสร้างความประทับใจ ความภักดี แล้วกระตุ้นให้เขาซื้อซ้ำหรือบอกต่อได้ดีมากๆเลยนะคะ
สรุปแล้ว หัวใจสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ ต้องปรับตัวให้ทันการเปลี่ยนแปลงของโซเชียลที่เน้น Interest Graph สร้างคอนเทนต์ที่มีคุณค่าสม่ำเสมอ ลองผิดลองถูกกับออร์แกนิกก่อน แล้วค่อยเอาอันที่ดีไป boost ด้วย ad ที่ตรงเป้าหมาย
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือ เร่งสร้างแบรนด์ให้คนจำได้ ก่อนที่โลกของ Search หรือ AI จะเปลี่ยนไปมากกว่านี้
และก็ยังมีอีกทางเลือก หรืออาจจะทำควบคู่กันไป คือการกลับไปดูแลลูกค้าเก่า ด้วยแนวคิด Thank you Economy
ถูกต้องค่ะ คำถามสำคัญที่แต่ละธุรกิจอาจจะต้องกลับไปคิดต่อก็คือ จะเลือกทุ่มไปทางโซเชียลมีเดียเต็มตัว หรือจะกลับไปเน้นสร้างความสัมพันธ์แบบเดิมๆ หรือจะหาทางผสมผสานสองอย่างนี้อย่างลงตัว เพราะดูเหมือนว่าการไม่เลือกทำอะไรเลยในยุคนี้ อาจจะเป็นทางเลือกที่เสี่ยงที่สุดแล้วล่ะค่ะ
เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากครับ หวังว่าการเจาะลึกวันนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
จบแล้วครับ ถ้าชอบก็ติดตามตอนต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก อัปเดตเรื่องน่ารู้ โดย a Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ 0814301170 ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูลบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ